ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Aom zaza 5644 นะคะ ในเซิร์ฟ Game World ก็มีเพื่อนคนหนึ่งขอมาว่า ให้เล่นเซิร์ฟ Game World ให้ดูหน่อย เพราะว่าออมก็ไม่ได้เล่นมา หลายครั้งแล้ว ก็เซิร์ฟนี้ดูเหมือนโดนทอดทิ้งนะคะ อ่ะ แล้วออกมาขุดไปตรงไหนเนี่ย ขอโทษนะคะ เราก็ตอนนี้กำลังเดินหลงป่าอยู่ค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหน หาบ้านไม่เจอเลย ตอนกลางคืนก็คิดว่าน่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ <sighs> สงสัยน่าจะต้องไปสร้างบ้านใหม่อะค่ะ น่าเสียดายจัง สาไปสร้างมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องตามกระแสน้ำไปก่อนนะคะ เสียงสเกล ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงหน่อยนะคะ จะว่าไปแล้วครับเรือเลยดีกว่าไหมเนี่ย ต้องหาบ้านให้เจอก่อน บ้านอยู่ไหนเนี่ยโถเอ้ย ตัดแม่ง เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ก็มืดแล้วว่า ยังไปไม่ถึงไหนเลย บางทีตอนนี้เราก็น่าจะต้องคาบเรือกันก่อนนะคะ น่ากลัว เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เดินทางทางน้ำมันจะ ไม่เป็นสิริมงคลนะคะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะ เพราะว่าบ้านของเราก็อยู่ในถ้ำแล้วมองยากและอยู่แถวน้ำ เอาละ วิส เดี๋ยวเราจะ ลองไปทางนู้นดูนะคะ ลองกลับไป บ้านนายอยู่ไหน ตรงนั้นเป็นหน้าไอ้บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวขอทุบรั้วสักแป๊บหนึ่งนะคะ ในนี้เป็นป่าลึกอาจจะมอง อะไรอ่ะโถ ไม่มีอะไรเลยนะคะเนี่ย โอ้ยจะตายแล้วแมงมุมมันอยู่บนเรือค่ะ เป็นขวาน ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก โอ้ยน่ากลัวสุดๆ ตอนนี้ก็จะตายแล้วอะ ตอนนี้ก็น่ากลัวมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้แล้ว ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรา ก็ทำไม ถามว่าทำไมบ้านออมถึงหาย ก็เป็นเพราะว่า ออมมาเดินมาหาเพื่อน แต่ปรากฏว่าหลง ก็เลย ต้องมาหากันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ มัน เราจะเป็น โอ้ย เราต้องขี่เรือทั้งคืนเลยนะคะออมว่า อุ้ยไปเร็วๆสิ ดูแล้วว่า ขอโทษค่ะ <laughs> เรือนี้ขอบอกว่าช้ามากเลยนะคะ และใช้วิธีการคราฟก็นาน โอ้ เหมือนออกมามั่วแล้วนะคะเนี่ย คือเราก็นอนไปแล้ว ถ้าเรา ตาย แต่เสียดายของเหลือเกินน่ะ เก็บของมาเยอะแล้วอ่ะ คือออมคิดว่าถ้าเกิดเราตายอ่ะ เราก็ต้องไปเกิดที่จุดเกิดใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่บ้านไหมน่ะ คือบ้านออกมาจะมีต้นไผ่ แต่นี่ไม่มี แล้วก็สิ้นสุดลงแล้วด้วย โห เสียง เมื่อกี้ ตรงนี้มีเหมืองด้วย ดูแล้วค่ะว่าเสียงอะไร เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องทิ้งเรือไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย โอ้ย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนกลับบ้านนะคะ คือเพราะว่าคืนนี้ออมจะไม่ตายเด็ดขาด ออมจะกลับบ้านให้ได้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันทีนึงที่บ้านเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ออมก็ได้ทำการตัดสินใจฆ่าตัวตาย โดย creeper นะคะ เพื่อที่จะได้กลับบ้านในแสนสุขของเรา คิดถึงเหลือเกิน คือการตายเป็นการตายที่อนาถมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมานอนกันสักคืนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เอ้าลืมไปไม่มีเตียงนอน ของทุกอย่างตอนนี้ของออกก็หายไปแล้วค่ะ เหลือแค่ไม้เก่าๆ โถเอ้ย เดี๋ยวเราจะ ทำการคราฟดาบนะคะ เพื่อออกไปสู้กับโลกภายนอก คราฟเรือด้วย โอ้คราฟเรือก็ไม่ได้ นี่เราต้องบุกกันไปในคืนนี้จริงๆเลยนะคะ ก็เป็นการเก็บเลเวลภายในตัว อุ้ย อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้ก็ได้เสียงสเกลแล้วก็แมงมุมนะคะ อาจจะแหลกนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย โอ้ยแหลกมากๆเลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับเซิร์ฟเกมเวิร์อันนี้ก็ โอ้โห มีชาวบ้าน NPC ด้วย อัดมาได้กี่นาทีแล้วเนี่ย 8 นาที นั้นก็อยู่กับออกไปก่อนเนาะ โอ้โห ฉันตายที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้โห ทีนี้ โอ้โห โอ้โห เอ้ย ตรงนี้เหมือนผ่านมาแล้วนี่ เราอยู่ไหน อันนี้จริงนะคะ เหมือนตรงนี้ผ่านมาแล้ว ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วนะคะ กลับบ้านครั้งแรกกลับถูกแน่ แต่ตรงนู้นมีสัตว์ไม่น่าพึงประสงค์อยู่ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ส่วนของอันนั้นก็ช่างมันเถอะค่ะ เรา หาใหม่ได้ แต่ออมจำได้ว่าออมทิ้งเรือไว้ตรงนี้นะคะ อันตรายในป่านี้มันมีเต็ม เดี๋ยวเราจะลองว่ายน้ำไป ไม่กล้าไปเลย เห็นแกะเราก็ฆ่านะคะ โถ น่ากลัว ถ้าเราหลงในป่าเล็กๆนะ มีหนทางเดียวที่เราจะรอดคือตายกลับค่ะ ไม่มีอะไรนอกจากนั้นอีกแล้ว ทางที่ถูกนะคะว่าเรากลับบ้านเถอะค่ะ ของทุกอย่างเราหาใหม่ได้ ไม่เป็นไร ขอโทษนะคะ มีเพื่อนทักมา กลับบ้านทางไหนอะเนี่ย นี่ค่ะ ทางน้ำทางโน้น แล้วก็มีสเกล ซอมบี้ ถือดาบไว้ก่อนเลย ทางกลับบ้านเรามันยังอยู่อีกไกลนะ หรือถ้าเกิดหลงอีกก็ ไม่เอา ขอโทษเนี่ยไปทำอะไรหนูไว้ โอ้โห เดี๋ยวเราจะต้องอ้อมไปทางน้ำ เอ้ย ทางบกนะคะ ทางน้ำมันโคตรจะอันตราย นั่นไงบ้านเราว้าย ช่วยด้วย โอ้โห ใครจะช่วยวะ แกะอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องไปเอาแกะให้ได้นะคะ มันมีแกะอยู่ตรงนี้ แกะหายแล้วอายุ เดี๋ยวว่าแกะตัวนั้นจะเป็นซอมบี้วะ เดี๋ยวเร็วๆไม่มีเวลาทำเพื่อ กลับบ้านเรา รักรออยู่ ซอมบี้ตามอ้าวเราอยู่ ช่างมันเถอะค่ะ คือเราหาของไม่เจอนะคะ ก็ ถ้าเกิดอยากให้ออมเล่นก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกสูญเสียอะไรไปมาก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย